ไหนมีพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่มีความรู้หรือรู้จักเกี่ยวกับเพชรแฟนซีบ้างไหมคะ วันนี้นะคะฝันฝันมีความรู้ดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับเพชรแฟนซีให้พี่ๆทุกท่านได้ชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สำหรับเพชรแฟนซีนะคะ แบ่งออกเป็น 2 อย่างค่ะ นั่นก็คือ 1 นะคะจะเป็น fancy shape และ 2 นะคะจะเป็น fancy color เดี๋ยวเรานะคะมาพูดกับหัวข้อที่ 1 นะคะ หรือว่าเป็น fancy shape นั่นเองนะคะสำหรับ fancy shape เนี่ยนะคะก็จะเป็นทุก shape เลย ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมหัวใจ oval marquise ต่างๆ นานานะคะ ที่ไม่ใช่เพชรกลม หรือว่าเราเป็น brilliant cut นั่นเองนะคะ เราจะเรียกกันว่าเป็น fancy shape นั่นเองค่ะนะคะ แล้วอย่างส่วนที่2 fancy color นะคะ ตรงตัวเลย color ก็คือสีค่ะนะคะ ก็คือเป็นทุกสีที่ไม่ใช่สีขาวนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหลืองน้ำตาลฟ้าส้มชมพูบลาบาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราจะอยู่ในหมวดของเพชร fancy color นั่นเองค่ะ มาถึงนะคะสำหรับคำถามที่ฝันนะคะ โดนถามเยอะที่สุดมากทั้งใน Live สดทั้งหน้าร้านนะคะ ว่าเพชรแฟนซีเนี่ยคือเพชรปลอมใช่ไหมน้องฝัน แล้วเพชรแฟนซีเนี่ย มันคือเพชรฉายแสงทำสีใช่ไหมคะนะคะ จะตอบว่าใช่ก็ใช่จะตอบว่าไม่ก็ใช่เช่นเดียวกันค่ะนะคะสำหรับเพชรแฟนซีเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 แบบสำหรับ fancy color นะคะ 1 ก็คือมาจากธรรมชาติ natural นะคะ เราขุดพบแบบไหนสีเขาจะเป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็น natural fancy นะคะ ทุกคนค่ะก็คือเพชรแท้นี่แหละนะคะ แต่ว่าเกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกัมมันตรังสีนะคะ หรือว่าคาร์บอนต่างๆเนี่ยทำให้เพชรเม็ดนั้นเนี่ยเกิดประกายสีขึ้นมานะคะ แต่อีกแบบหนึ่งที่ทุกคนกำลังกลัวๆกันเนี่ยนะคะ ก็คือการทรีทเมนต์หรือว่าฉายแสงนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกิดจากที่เพชรแท้นี่แหละนะคะ เอาไปฉายแสงฉีดสีให้สีเขาสวยขึ้นเด่นขึ้นนะคะ ราคาเนี่ยก็จะ drop ลงมาจากเพชรแท้นะคะ แล้วก็สงสัยกันไหมว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ เราสามารถซื้อเพชรพวกนี้เนี่ยได้พร้อมใบ cer นะคะ แล้วก็สามารถเลือกซื้อกับทางร้านที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ตรงนี้นะคะพี่ๆก็จะวางใจหายห่วงได้เลยค่ะว่าพี่ๆเนี่ยจะได้เพชรแท้แน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับนะคะถ้าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วน้องฝันราคามันแตกต่างกันยังไงนะสีนี้เท่าไหร่ฉันเท่าไหร่สีนี้เท่าไหร่นะคะใจเย็นๆราคาของสำหรับตัวเพชรแฟนซีเนี่ยนะคะเราอิงสีซีไหมเราก็อิงนะในน้ำหนักนะคะคุณภาพ color ต่างๆนานาแต่ว่าสีของแฟนซีเนี่ยเราจะมาดูกันตรงนี้นะคะเพชรเนี่ยมีหลากหลายสีมากนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ฝันบอกข้างต้นเหลืองน้ำตาลฟ้าเขียวแดงชมพูม่วงส้มโอ้โหแบบเยอะสุดๆไปเลยแต่เพชรที่แพงที่สุดในโลกนั่นก็คือ เพชรสีแดงค่ะ หรือว่า Red Diamond นั่นเองนะคะ แต่พูดตรงนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยหนูก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะทุกคนค่ะแต่บอกก่อนเลยว่าแพงมากๆนะคะ แล้วก็หาได้ยากมากแทบจะเรียกว่าไม่มีเลยนะคะ แบบน้อยมากๆ แต่ว่าอย่างบางเม็ดอย่างบางสีนะคะ ที่รองลงมาก็จะเป็น Pink Diamond นะคะ หรือว่าเพชรสีชมพูนั่นเองนะคะ เราก็ยังจะมีหาชมได้บ้างนะทั่วไปตามร้านต่างๆนะคะ แต่แอบกระซิบนะว่า High Diamond เนี่ยเราก็มีหลายวงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเนี่ยจะมาถ่ายให้ดูนะคะ เพชรสีชมพูเนี่ยนะคะก็จะเป็นติดหนึ่งอันดับที่แพงระดับต้นๆของตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็แต่ละสีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าหายากยังไง ยิ่งสีไหนหายากก็จะราคาแพงมาก ไม่ว่าไซส์นั้นจะเป็นไซส์ 30 ตังค์60 ตังค์ก็ตามราคาเนี่ยบอกเลยว่าอ้าปากค้างสุดๆนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเริ่มที่จะสนใจที่จะเก็บสะสมเพชรแฟนซีทั้ง shape แล้วก็ color นะคะ สามารถติดต่อมาทางเพจเราได้เลยนะคะ เรามีให้พี่ๆเนี่ยเลือกสรรได้เยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงเนี่ยฝากเพชรแฟนซีนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะฝันขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังอย่างที่บอกเดี๋ยวจะเอา Pink Diamond มาให้ดูนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ